สวัสดีครับ สายป่วน Family สวัสดีครับ อันนี้สายป่วนจะพาไปเที่ยวไหนเนาะ น้องภูมิจะพาไปเที่ยวไหนครับ วันนี้ ไปติดตามชมนะครับ ว่าน้องภูมิจะพาไปป่วนที่ไหน น้องภูมิขับรถใหญ่เลย น้องภูมิจะพาไปเที่ยว ติดตามชมครับ จะพาไปป่วนครับ
เขาเพียงขวดในคามบาน
มาถึงแล้วครับ น้องภูมิพามาเที่ยว
แต่ว่าขาดบ้านมาขาดเฮียนนี่แม่
สระปลาครับผม
ขวดในคำตอนรับแขก
ยายก็มาด้วย <laughs> ยายก็มาด้วยครับ
ฮะ
อันนี้แม่น้องภูมิ พามาเที่ยวบ้านทุ่งครับ สระปลา
ในบ้านทุ่งเป็นรูปเป็นร่างแล้วนั่นบ้านเป็นมีสีแล้ว
นี่สีสันแล้วบ้านบ้านทุ่ง
บ้านสีเหลืองเออเฮอเลย
โอ้ยเหลืองก็จะเป็นเหลืองคักเหลืองแดงเนาะเหลืองแบบนั่นแหละอาทิตย์หน้าเอาน้ำแข็งใส่หรอ
อันนี้พี่ภู
เหลืองโพดเหลืองเหลือ
อ่ะน้องภูมิน้องภูมิดูดูภูมิภูมิภูมิดูนี่
มีหมาบล็อกบล็อกด้วย
เหลืองบ่เก่ง
อ่ะนั่งนั่งนั่งได้เลย
มันสิหัวซักแล้วมันนั่งมันสิหัวซักแล้วมันนั่งแล้ว
โอ้ยบล็อกบล็อกหยอกน้องภูมิ <laughs> บล็อกบล็อกมาหยอกน้องภูมิ
เรียก ว่าต้องเอาน้อยเหลืองอะไรนี่มันน้อยเหลือง
ไม่ต้องไม่ต้องบ่บ่บ่
ไอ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 คุณกลับไปเรียกเอาไปที่เอาโลเอาไปอยู่ทั้งเทิง
เอาเลยทางเทิง
ว่าต้องไปเอาน้อยตำน้อยตำมันจะเทิม
น้องพวมเด้เด้เด้โน่
บ่มากินบางหูเหลืองจะขังก็ชมพู่ล่ะ
เขาบ่เอาเขาบ่กินเลยเทิม
เขาบ่เอาน้อยซ้อนเขาจะเอาน้อยอันนั้น
นี่จะพามากินข้าวบ้านทุ่งครับ
ซุ่มนี่
ชมสระปลา
ชมพู่ก็ไม่กินในคุณก็ไม่กิน
เฮ้ยระวังนะ
น้องภูมิพามาเที่ยวบ้านทุ่งครับ
น้องภูมิดูนี่มีมอไซค์เท่ด้วยว้าย
ขี่รถไปขี่มอเตอร์ไซค์รถ
ไอ้ด้วยไปขึ้นรถไปขึ้นรถกับแม่แล้วขึ้นรถกับแม่เลย
เฮ้ยทัวร์เลย มอไซค์ว้ายเขาเพิ่งจอดตากแดดแท้
ขี่มอเตอร์ไซค์ไหมลูก ขี่มอเตอร์ไซค์สามล้อกับแม่ไป
จะคมอยุใส่ตีน้องภูมิไปอีกแล้ว น้องภูมิไปชมสวนอีกแล้วครับ ไปกับพ่อจับดีๆนะ บ๊ายบาย ไปแล้วน้องภูมิชอบ ชอบเลย
นั่งขี่อ้อมไปเลย
อ่าน้องภูมิไปนั่ง รถมอไซค์สามล้อกับแม่นะครับ
เอาหมวกเอาหมวกมาให้น้องภูมิหน่อยพี่ปูพี่ปูครับหมวกในกระเป๋ามาน้องภูมิมาเลยพี่น้องภูมิมา มาน้องภูมิมาเร็วเร็วมาขึ้นรถ
ไปหาแม่ไป หาแม่ไปลูกไปขึ้นรถไป ไป
เอาไหน จะขึ้นไหนข้างหน้าหรือข้างหลังขึ้นข้างหลังเร็วๆมันไม่มีเสียงเลยนี่
เป็นแบตเตอรี่
อ้าวทำไมแม่
อากูมานั่งด้วยไหม เดี๋ยว พาชมบรรยากาศครับ
ทำไมมันโยกเยกแบบนี้
มีรถมอไซค์สามล้อชมบรรยากาศ
โอ้ยแม่แหล่หมดเลย
บ้านทุ่ง <laughs>
ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาว
ผมบอกแม่ ขี่ดีๆนะ
ทำไมมันเป็นโยกเยกแบบนี้
บอกแม่ขี่ดีๆนะ มันเป็นสามล้อ
มันจะพาเราล้มไหม มันจะพาน้องภูมิล้มไหมเนาะ ทำไมไม่ใส่หมวกให้ลูกเอาหมวกมาแล้วใส่หมวกให้ลูกหน่อย ใส่หมวกให้น้องภูมิหน่อยครับ
เอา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 แม่จะพาลงสระแล้ว
มันโยกเยกไหม มันเหมือนมันไม่นิ่งเว้ย มันโยกเยก
ตกโฉดน้ำ
ตกน้ำตามเลยไหม
ครับ
ตกน้ำตาม
ชมสวนชมสระปลาครับ
โอ้โห น้องภูมิดู
มีหลายสระเลยสระปลา
เราต้องเอามะละกอไปด้วย บ้านด้วย มาแล้วน้องภูมิมาแล้ว ผมมาแล้ว น้องภูมิมาแล้ว
เอาปลาขึ้นมาย่างกินนะครับ
มันมีถอยหลังแล้วก็เดินหน้าแล้วก็เดินหน้าอย่างเดียว
ผมใส่หมวกดีๆครับ
น้ำบ่บ่มักน้ำแต่แท้ได้หนูเนี่ยนะ เอาแม่น้อยนะมักน้ำแต่แท้ได้
ปลาสดๆจากสระครับ
กินแต่ป่าซุมือแล้วเจ้าแกงบวบที่ป่า แกงป่าซุมือกินปลาซุมือมันก็บ่เปิดได้ฝุ่น
ตำบักหุ่งแก้มครับผม
ค่ะจ้า
<laughs>
ซุมือมันก็บ่เปิดได้แม่จังพยาสมหาได้กี่แม่กินซุมือแม่ก็บ่เปิดได้ โอ้ยเปียกซะเนาะบักล่ะ
อ้าวภูมิจะเปียกนะเล่นน้ำ
ก่อนนะลูก อันนี้น้ำลูกนะ
ต้มปลาเสร็จแล้วครับ น้องภูมิกินต้มปลาครับ กินต้มปลาอร่อย สดๆจากสระครับ ต้มปลาสดๆจากสระเลย
คนละโตละโตสดกินไผสดกินมัน
ตำส้มตำแก้มแซ่บๆ ส้มตำปูปลาร้ายั่วๆ
มีปูดองด้วยนะจ๊ะ
นี่ปลาเผา
เอ๊ะคู่กันว่าสันละ ก่อน
ปลาเผาต้มปลา
พี่ปัวถ้วยนี้ไปเลยซดกินใครกินมันเลย จะได้ไหม มีอะไรสักก่อน
มากินข้าวบ้านทุ่งด้วยกันนะครับ
นี่อย่าง
ภูมิซดต้มปลาอร่อยเลยครับ
อร่อยไหมลูก
เอาแม่ด้วยอยู่นี่หายไปไหนอะ
ไม่ต้องมาติดตามน้อง เรายังไม่ถึง ไม่ได้ใส่ น่าจะตักต้มปลาให้ไป
ปู
อะไรครับเออปลาใหญ่อู้ทุกคนกินปลาใหญ่เหรอลูกโอ้ ทำไมน้องภูมิได้กินปลาใหญ่จัง
ซดต้มปลาแซ่บๆกับน้องภูมินะครับ
แล้วจ้าแล้วจ้า
อันนั้นภูมิตักต้มปลาเลยลูกอร่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสายป่วน Family ด้วยนะครับ ภูมิบ๊ายบายก่อนเนี่ย บาย บาย
จุ๊บจุ๊บด้วยลูกจุ๊บจุ๊บด้วยหนึ่งหันทางนู้นบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บด้วยหันไม่ใช่เอาบ๊ายบายเลยบ๊ายบายเลย
บาย บาย
จุ๊บจุ๊บสวัสดีครับด้วย
สวัสดีคร
สวัสดีครับอุ้ยเก่งจังเลย
ับ
หืม